สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมกันในเกม FIFA MOBILE วันนี้ผมก็จะมารีวิวอาร์ทูโรเปเล่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันครับ อ่ะนี่คืออาร์ทูโรเปเล่นะครับ คือผมเห็นว่าแบบ ผมไปผ่านไปเจอคลิปฟีฟ่ารีวิวเปเล่แต่พอผมเข้าไปดูเป็นอาร์ทูโรเปเล่ ซึ่งตอนนั้นมันแพงโคตรโคตรแพงเลยผมมาดูตอนนี้ ราคาค่อนข้างถูกนะ อะไรเนี่ย อ๋อ ครับผม ราคามันค่อนข้างถูก แต่เมื่อกี้กูไปโดนอะไรมาเนี่ย ไอ้บ้ากามมาครับ ไปครับผม ไปวันนี้อาร์ทูโรเปเล่โอ้ อันนี้ผมเน้นเล่นเป็นตัวอาร์ทูโรเปเล่โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่า ผมอยากรีวิวมานานแล้วแต่ราคามันค่อนข้างแพง ผมก็เลยคิดว่าไม่มีวันหรอก มันไม่มีวันลดหรอก วันนี้มันลดนะครับ จาก10กว่าล้านได้มั้งเหลือ2ล้าน ก็คือเหลือ2ล้านเหรียญในฟีฟ่าแหละครับ ผมก็เลยทำการซื้อมาลองเล่นลองใช้ดูครับ คือดีนะคือค่อนข้างดีเลย ปัง โอ้ย ไม่เข้าอยู่ดีว่ะ ช่วงนี้แบบผม เอออะไรวะเนี่ย คือเอาง่ายผมเล่นฟีฟ่ากาก คือผมฝีมือไม่ถึงไงฟรานไดครับ โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ผม เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมสกัดโง่มาก เฮ้ย ไม่ออกว่ะ โอเคมันเกือบไปแล้วนึกว่าเกือบไปแล้วนึกว่าเกือบไปแล้ว อาทูโรเปเร่ส่งให้ใครไม่รู้จำไม่ได้ นี่ เอาคนนี้ชื่อมาร์กก็ไม่รู้นะ ไม่น่าใช่ อะไร โอ้โหโอ้โหอาทูโรโอ้แล้วฝีมือผมไม่ถึงครับ คือเรียกง่ายผมเล่นไม่เก่งอะไร เปี่ยง ทำไมมันยิงไม่เข้าวะไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยปั่นโค้งโคตรง่ายเมื่อก่อนเนี้ย เรื่องการอัปเดตด้วยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยฟีฟ่ามันก็มี ข้อติ เยอะค่อนข้างมากเลยครับ เรื่องการปั่นโค้งเรื่องโกอะไรมาเนี้ย เขาก็เลยน่าจะอัปเดตให้ปั่นโค้งได้ถือว่ายาก มึงใช้ท่านี้ส่งเหรอสุดยอดว่ะ โอเค จังหวะนี้ อุ้ย โอ้โหแม่งเลี้ยงได้ไงวะกูถามจริงกูยังทำไม่ได้เลย โอเคครับไปครับผม คลิปนี้เป็นคลิป อ่ะไม่ใช่ดิคือผมขอให้ผู้ติดตามถึง 1,000 เร็วๆนะครับ อยากให้ผู้ติดตามถึง 1,000 เร็วๆมากเลยเพราะว่า ก็คือแบบอยากให้ผู้ติดตามถึงพันอ่ะผมพอใจแล้วผม ไม่ต้องถือหลักแสนฮะ ไม่ต้องถือหลักแสนหลักล้านขอแค่หลักพัน หลักหมื่นไม่ต้องการครับขอแค่หลักพันพอครับตอนนี้ผมเหลือแค่ครึ่งทางกว่าๆเอง นะครับ ขอหน่อยเถอะนะขอหน่อยครับขอหน่อย ครับ โอเค อุ้ยเวรกรรมเฮ้ย เอาละครับจังหวะนี้อาร์ทูโรเปเล่วิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงจานยังไง เอ้ยโอ้โห เวรกรรม แป๊บนึงนะ โอ้โหแล้วมันในนาทีที่89แล้ว โอเคมีทดเวลาบวก2ครับ เฮ้ยอย่าจาน โอ้จานหลายเนี่ยนะหลายรอบนะที่อัดเฮ้ย อย่ากูขอร้องเฮ้ยโอ้ย นึกว่าจะเป็นแบบนี้ซะละฮะ โอเค จัดไปครับ จัดไปครับจังหวะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันแย่อีกแล้วครับบอกแล้วฝีมือผมไม่เก่งครับ โอ้โหแล้วอาร์ทูโรเปเล่ก็หน้าเหมือนหมอปลาชิบหายอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะคืออาร์ทูโรเปเล่เนี่ยเหมือนหมอปลามากเลย นะ ไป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 ครับผม ถ้าสมมติแบบมีเสียงคนรอดขึ้นมาก็ไม่ต้อง ไปสนใจครับสนใจเสียงผมคนเดียวครับ โอเคไปกันเลยนะครับปุ้ง เอ้ยโอ้โหเย็ดขี้ เกือบจะนาทีที่ โอ้โห เฮ้ยเกือบจะ105อยู่แล้ว ยังไม่ยิงกันได้เลยถ้ายิงกันได้นะโอ้โห แต่จริงๆมันต้องให้ถึง120นะ105มันแบบ มันก็ต้องไปต่อเวลาอีกถึง120แต่ถ้า120ยังไม่มีใครซัดได้ก็ลูกโทษ ลูกโทษเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน มันจะยิงเข้าหรือไม่เข้าก็เรื่องของมันละทีนี้ เพราะว่าถ้าผมถึงลูกเป็นแมปที่ผมก็ค่อนข้างเกลียดเหมือนกันนะลูกโทษอะ แต่ มันก็เป็นแบบที่ผมชอบเหมือนกันแหละถ้าเวลาผมเซฟได้นะ โอเคอุ้ยเอา หนึ่งครับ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 หนึ่ง ไม่เอาไม่เอาโอ้ ฟาวเหรอโอ้โหสงสัยน่าจะล้มเมื่อกี้น่าจะฟาว นะครับโอเคทำการทำไปอุ้ย ได้ว่ะสุดยอดโอเค เฮ้ยฮู เฮ้ย โอ้ย เวรกรรม อื้อหือ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่า โอ้ เฮ้ย อุ้ย เหี้ย เกือบไปแล้วไอ้สัส วันนี้ไปนาทีที่ 117 ครับ ไปวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งครับ เฮ้ย มันง่ายอย่างงี้วะ เฮ้ย นาทีที่ 120 อื้อหือ เรียบร้อยครับ ลูกโทษครับ มา ผมดูซิว่ากักโปคนแรกจะยิงได้หรือเปล่า ยิงไปแล้ว โอ้โห ยิงได้อยู่แล้วกักโป นี่ครับ ดูซิว่าโกผมจะเซฟได้ไหมครับ โอ้โห โกเซฟได้เว้ย อย่างนี้แหละ เดี๋ยวคือว่าเราพอมีโอกาสแล้วนะ แต่ถ้าเรายิงพลาดก็คือนั่นแหละครับ อือหือ ซัดไปอีกหนึ่งลูกครับผม โอเค คนเบอร์ 17 ว่าไง จะซัดได้ไหม อันนี้ อุ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว แค่รอด เอารอดแค่ช่วงเอวไปเท่านั้นเอง โอ้โห ถ้าโอ้ย ถ้าลงต่ำก็นิดหน่อยก็คือดีเลย โอเค เบอร์ 97 ซัดไปได้ครับ 3-1 ครับ โอเค ถ้าลูกนี้ผมเซฟได้ก็จะกลายเป็น 3-1 ครับ เบอร์ 7 โอ้ เซฟได้ครับ โอ้โห ใจเต้นตึบๆครับ ผมกะว่าผมจะยิงตรงนะ อาร์ทูโร เปเล่ต้องยิงตรงแล้ว มีลางสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีว่ะ ยิงเฉียงแม่งเลย ว่าแล้วแม่งยืนเฉยไอ้เหี้ย แม่ จอดครับ 4-1 ครับ ที่ซัดไปครับ โอ้โห แม่งยกอาร์ทูโร เปเล่เลยฮะ โอเค คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายแล้วกันครับผม บ๊ายบาย กดติดตามให้ถึง 1,000 ซับด้วยครับ